มาแล้วครับรถด่วน 75 นะฮะ ก็ตอนแรก กดดูนี่เห็นช้า 11เอ๊ะแต่เห็นไม่มาสักทีนะ <laughs> แต่มาแล้วครับตอนนี้ น่าจะช้าเกือบ 20 นาทีนะ ตอนนี้ 15 นาฬิกา 21 นาทีนะ สวนกับ 532 ตรงนู้นนะ เลยเสาไปนิดนึงนะเสาสัญญาณนะครับ ไปแล้วครับรถด่วน 75 นะฮะ